สวัสดีครับเพื่อนๆโอเคอันนี้ก็คือจะเป็นซีซั่นใหม่นะครับก็คือจะเป็นแคมเปญใหม่เลยก็คือผมจะเอาเกมที่ผมเล่นนั้นมาถอดหมากมาวิเคราะห์หมากไปกับท่านผู้ชมนะครับก็คือจะมีจุดที่มันจะเป็น best move ก็คือน่าจะเดินดีกว่านั้นใช่แต่ในเกมผมกลับไม่เดินไง โอเคเราจะมาวิเคราะห์กันนะครับโอเคสถานการณ์ณตอนนี้ก็คือขุนผมอ่ะเป็นสีขาวนะครับขุนขาวเนี่ยกำลังจะกินม้าถูกไหมกำลังจะกินม้าโอเคนะรู้สึกว่าในเกมเนี่ยเดี๋ยวม้าเขาจะก็ต้องกระโดดไปกินเบี้ยด้านริมกระดานนะครับณตอนนี้นะครับโอเคนะอ่ะคำถามต่อมาก็คือเดี๋ยวท่านผู้ชมลองดูนะครับในเรื่องของการเล่นเนี่ย อันนี้เดี๋ยวผมค่อยบอกอีกทีแล้วกันว่ามันเป็นนาทีที่เท่าไหร่นะผมก็ยังจำไม่ได้ โอเคนะครับอ่ะ เดี๋ยวรอสักพักนะครับว่า อ่าตัวสีน้ำตาลเนี่ยเขาจะเดินไปกินเบี้ยหรือยังนะโอเครอเขากินเบี้ยอยู่เนี่ย ประมาณนั้นอ่ะกระโดดไปกินเบี้ยแล้วโอเคในเกมสิ่งที่ผมเดิน อันเนี้ยผมเดินพลาด จริงๆผมไม่ควรเดินเม็ดคำถามก็คือ ท่านผู้ชมคิดว่าแต้มที่ดีอ่ะควรเดินอะไร นะครับ โอเคเพื่อนๆอันนี้ก็คือจะเป็นสรุปจากที่เรา พูดเมื่อกี้นะครับโอเคนะก็คือจากเกม ห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับนาทีที่ สิบจุดสามห้า นะครับจุดพลาดของผมจุดพลาดที่หนึ่งนะเพื่อนๆเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับก็คือการที่ผมเดินเม็ดเนี่ยจากตัวเนี้ยเดินเม็ดไปม้าเนี่ยตอนแรกเขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับเขากระโดดไปกินเบี้ยผมผมมาไปเดินเม็ดซึ่งเป็นจุดพลาดไม่ควรเดินครับแต้มที่ควรเดินก็คือเดินเรือไปตบม้าครับเดินเรือลำนี้ท่านผู้ชมนี่แล้วก็ไปตบม้า นะครับก็คือเม็ดก็ยังคงอยู่ตรงนี้นะประมาณนั้นสังเกตดูว่า ม้าเขาหนีไม่ได้นะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูดีๆนะม้าเขาหนีไม่ได้ม้าตัวเนี้ยยังไงก็ตายอยู่แล้วจะกระโดดขึ้นไปจะกระโดดลงล่างโดดขึ้นบนก็โดนม้าตัวนี้กินถูกไหมแต่ผมก็อาจจะเป็นไปได้นะเขาอาจจะกระโดดมาขึ้นข้างบนนะเพราะว่าถ้าม้าผมตัวเนี้ยกินใช่ไหมเขาจะได้เอาเรือลำเนี้ยมากินผม ใช่ไหมครับอ่ะกินผมแต่อย่าลืมนะว่าตอนนี้เรามีเม็ดตรงนี้ปิดอยู่แต่ยังไงก็คือม้าตายอยู่ดีนะครับแต่ว่าถ้าเขาเอาเรือมากินเนี่ยคนก็ตายอยู่ดีถูกไหมเออเพราะนั้นม้าตัวนี้ก็คือหนีไม่ได้จะกระโดดไหน โดดไปยังไงก็คือโดดมาก็โดนกินอยู่ดีนะครับอันนี้คือแต้มที่ควรเดินโอเค โอเคต่อนะครับท่านผู้ชมอันนี้คือจะเป็นจุดพลิกของเกมนี้เลยถูกไหมเออเป็นจุดพลิกที่แบบว่าผมเดินพลาดนะครับ โอเคนะรู้สึกว่าอันนี้จะเป็นช่วงในท้ายเกมนะก็คือตัวผมมันเป็นสีขาวนะครับจริงๆอะผมอ่าค่อนข้างจะได้เปรียบเพราะมีเรือสองลำนะครับแต่อันนี้ผมเดินพลาดเองสิ่งที่เอ่อเกิดขึ้นมาก็คือตัว ขุนนะครับ ขุนของสีน้ำตาลเนี่ยเขาดันโคนลงมาตรงๆท่านผู้ชม โอเคอ่ะเขาดันโคนมาตรงๆอ่ะ อ่าหยุดไว้ก่อน แต้มที่ผมเดินเนี่ยผมอ่ะเดินพลาดผมไปเดินเรือ นะครับโอเคแต้มที่ถูกต้องท่านผู้ชมคิดว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราควรจะเดินยังไงครับอืมท่านผู้ชมคิดว่าเราควรจะเดินยังไงโอเคเพราะว่าผมเดินเรือผมก็เลยแพ้โอเคป่ะแต้มที่ถูกต้องไม่เดินเรืออืม อ่ะเพื่อผมให้ท่านผู้ชมคิดนิดหนึ่งโอเคนะจริงๆมันแก้ได้อยู่นะตรงเนี้ยมันยังแก้ได้อยู่นะครับแต่ว่าผมแบบว่ามือไวไปนิดนึงครับไปไปจับเรือนะครับก็เลยโดนโคนลูกอย่างนี้ อ่า ก็จะเลยโดนโคนลุกจนเลยนะครับ ประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวโคนเขาจะมาลุกขุนผม โอเค อันนี้ก็คือผมก็เลยแพ้เลย โอเค อ่ะ เดี๋ยวขอย้อนกลับนิดนึง ย้อนกลับนิดนึงนะท่านผู้ชม โอเค อ่า โอเค เพื่อนๆ ต่อมาครับ สรุปของไอตัววิธีการแก้ไอตอนตอนจบสุดท้ายนะ โอเคนะ แต้มที่พลาดก็คือเป็นเกม ห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ นาทีที่ สิบสี่ มั้ง ประมาณนั้นนะครับ จุดพลาดก็คือการที่ผมเดินเรือ ก็คือเขาดันโคนมาแล้วผมไปเดินเรือนะครับ จริงๆก็คือไม่ควรเดินเรือ เออ ผมลืมดูไงก็เลยแพ้นะครับ สรุปก็คือแต้มที่ควรจะเดินก็คือเดินมาครับ อย่างงี้ เอาตัวเนี้ยโดดมาตัวนี้เลย โอเคนะ ม้าเราก็โดดมาตรงนี้ เหตุผลที่โดดม้าไปตัวนี้ เพราะว่าสังเกตดูว่าโคนเขา โคนเขานะครับ โคนเขากินเรือผมไม่ได้ โคนเขาลงมาลุกผมไม่ได้ เพราะอะไร เพราะโดนเรือลำนี้กดขุนอยู่นะครับ โอเคนะ เพราะฉะนั้นเขาจะต้องแบบทำอะไรไม่ได้ ส่วนใหญ่ที่เขาจะทำนะ ที่ผมเดานะ เขาจะต้องกระโดดม้ามาลุกผม โดดม้าตัวนี้มาลุกผม เพื่ออะไรครับ เพื่อให้ผมเนี่ย กระเถิบมาทางด้านนี้ ผมเดานะ อันนี้คือเป้าหมายของเขา อ่า ถ้าผมกระเถิบมาทางด้านนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นมาก็คือเพื่อให้ตัวขุนผมเนี่ยไปบังเรือตัวนี้ แล้วเขาจะได้เอาโคนกินเรือผมได้ หรือไม่เขาอาจจะเอาเรือมาลุกฝั่งนี้ แต่ไม่คิดว่าน่าจะกินเรือมากกว่านะครับ ประมาณนั้น เพราะนั้นก็คือถ้าเขาลุกผมนะ สิ่งที่ผมทำได้ก็คือผมจะ โดนลงมาข้างล่างหรือโดนไปหลบหลังม้านะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมทำได้นะครับ โอเคนะ ถ้าเดินลงมาตรงนี้ก็อาจจะโดนเรือลุกมาซ้ำนะครับ หรือว่าถ้าโดนเดินเรือโดดหลังม้าเขาอาจจะกระโดดม้ามากดม้าตัวนี้ได้นะครับ แต่ว่าถ้ากระโดดมานั้นก็คือผมฟันโคนก่อนเลยนะครับ ก็คือกินลุกเอ่อลุกกินโคนก่อนเลยอะไรประมาณนั้น อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมมีเรือสองลำงานมันจะได้เปรียบอยู่แล้วนะครับ เอาอันนี้ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการแก้ง่ายๆนะครับ โอเคนะ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็ สามารถคิดได้นะ ประมาณนั้นก็คือสามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ โอเค อันนี้ก็คือ จบแล้วประมาณนั้น โอเคนะครับ อ่า แล้วก็เกมต่างๆเดี๋ยวผมก็จะพยายามอ่าพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็คือมาวิเคราะห์มาให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ดูกันนะครับ ว่าแต่ละเกมเนี่ยมันสามารถเดินได้หลายรูปแบบนั่นเอง โอเค อ่ะ วันนี้ประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับ